น้อง นี่ สองโดยจ้า นี่แหละเขาเรียกหมากไข่เต่า สวัสดีจ้า บ้านฉันสวรรค์บนดิน พี่น้องป้องปาย สวัสดีเอฟซีเด้อจ้า น้องเกดพามาเลาะไฮ่เลาะนาจ้า เบิ่งหมากไข่เต่า หมากไข่เต่าพี่น้อง ไข่เต่าผลไม้ธรรมชาติจ้า ผู้ใดมักคลิปน้องเกดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อ คลิปสั้นๆ พี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าซื่อละ ไปกันเลยจ้า ดูหัวข้าวงามๆ <coughs> นี่ ยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยให้เด้อนะพี่น้อง นี่พาไปเก็บบักไข่เต่ามาเบิ่ง ท้องฟ้าเฮากำลังงาม แต่เช้า ปลาพี่น้อง ตรงไว้ซะนะ ให้มันลงเนาะ พี่น้องเบิ่งปลา อยู่ในเห็นบ่ ลอยเนาะ แล่มแมบแมบแมบเนาะ ปลา เดี๋ยวมันก็อีลงไปหาซ้อนเอาเนี่ย เบิ่งนะ ปลาอยู่นะ พี่น้อง ผลไม้ป่าจ้า บักไข่เต่าจ้าพี่น้อง เบิ่ง นี่ สุกแล้ว หมากไข่เต่าจ้า แซ่บหวาน เนี่ย นะ สุกแล้ว นี่ หมากไข่เต่าจ้า นี่อีกโดยหนึ่งจ้าพี่น้อง นี่ นี่ มันบ่ค่อยสุกจ้า น้อง นี่ สองโดยจ้า นี่แหละเขาเรียกหมากไข่เต่า มันกินซะเนี่ย นี่ นี่ สามโดย มาใหม่เนาะ สุกแล้วนะ นี่ ผลไม้ป่า ผลไม้โบราณพี่น้อง เบิ่งนะ สามสี่หน่วย นี่ เคยกินกันบ่ เบิ่ง อีกพี่น้อง สองลูก สามลูก เสื้อกันหนาวก็บ่ได้เอามาให้น้องเอ้ย มาเก็บปลาซื่อ แล้วก็เลยมาแวะเลาะเบิ่งเนาะ นี่ หวานดีเนาะ หมากไข่เต่า หมากไข่เต่า บักคัง เบิ่ง นี่ ต้นมัน ไม้ป่า นี่ไง นี่อีกสองสามลูกพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง ต้นนี้พี่น้อง โอ้ย เป็นหลายอยู่ แต่บ่สุกแค่พี่น้อง นะ นะ ยังบ่สุก ถ้าสุกก็เห็นสีเหลืองๆ บ่สุกแค่ เห็นบ่ มันสุกกะอีเห็นเลย โอ้ แมงอันนั้นกินเบิด เนี่ย ดุยหนึ่ง นี่น้อง นี่ เห็นบ่ ให้มันสุกอะ เนา เนี่ย นี่ นี่ดุยหนึ่ง เนี่ยมันสุกนะ โดยบ่สุกก็มีอยู่พี่น้อง หนึ่งลูก ลูกสุก นี่ เห็นบ่ พี่น้อง หมากหนึ่งอยู่นี่ อึ๊บ อุ้ย หล่น นี่ นี่ บด สองหมากนะ กำลังหานำสนะพี่น้อง ถ้ามันสุกเราก็จะเห็น ถ้ามันสุกเราก็บ่เห็น มามันเป็นสีเหลืองๆ เนาะ เบิ่ง ลอดคุ้มลอดฮู นี่ สองลูก เห็นบ่ บดหลายจัง นี่พี่น้อง หนึ่งหมาก สองหมาก สามหมาก เห็นบ่ มันสุกอะ นี่พี่น้อง มาใหญ่ นี่สองหมาก เห็นบ่ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย โอ้ย ยุง ยุง นี่พี่น้อง ยังบ่สุก เห็นบ่ ต้นหนึ่งพี่น้อง นี่บ่ มันอยู่ฮ่มหลายหายนะ มันก็บ่มีอะ มันฮ่ม มันบ่มี ไป ได้เวลากลับบ้านแล้ว นี่แน่น้อง หมากไข่เต่าเฮา นี่ เอาละจ้า ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ได้เด้อ บ้านฉันสวรรค์บนดินพี่น้อง หมากไข่เต่า ผลไม้ ไว้ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีเด้อจ้า